ก็โอเคครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมเด็กชายฟิลในรายการ เอฟ จี เอ็ม Phil Gamer ครับผม วันนี้ผมจะมาสอนโหลด เกม kritika Thailand ครับ kritika online นะครับผม โอเค แรก นี่ครับ เป็นเกมแนวนี้ครับ ดูนะครับ แนวมันๆนะครับโหดๆมันๆ ก็ไม่ค่อยมีใครสอนโหลดกันนะครับ นี่ครับ ของไทยก็มีครับ นี่นี่ นี่ สุดยอดสุดยอด น่าจะมันน่าดู kritika online โอเค ก็ให้ อันนี้ครับ สมัครสมาชิกครับผม ให้คุณกดเข้าไป คุณจะเลือกสมัครทางมือถือ สมัครทาง Gmail แนะนำสมัครทาง Gmail ของคุณดีกว่าครับ ง่ายกว่า สมัครทาง Gmail ของคุณง่ายกว่านะครับ โอเค กดเข้าไป ปึ๊บให้คุณสมัครตาม Gmail ของคุณรหัสผ่านแล้วแล้วแต่คุณจะตั้งครับ ถัดไปเขาอะไรแหละทีเนี้ย แล้วก็พี่ดาวน์โหลดกดเข้าไปครับ ดาวน์โหลด นี่ครับ เลื่อนลงมา เดี๋ยว ครั้ง ลองโหลดก่อน เลื่อนลงมานะครับ จะเจอ นี่ครับสามตัวนี้ครับ อันนี้แบบแนะนำสำหรับผู้เล่นที่มีความเร็ว อินเทอร์อินเทอร์เน็ตสูงเวอร์ชันนี้ นี่แบบตัวเต็มสำหรับคนที่มีอินเทอร์เน็ตสูงนะครับผม อันนี้แหละ อันนี้ก็ แนะนำสำหรับผู้เล่นที่มีความเร็วอินเทอร์เน็ตต่ำ เหมือนกันนะเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ความอินเทอร์เน็ตต่ำนำโหลดโหลดอันนี้หรือว่านี่ครับแนะนำสำหรับผู้เล่นที่ชอบดาวน์โหลดใน BitTorrent นะผม BitTorrent นะ แล้วแต่คุณครับนี่ ใครอยากโหลดใน BitTorrent ก็โหลดตรงนี้ได้ครับ นี่ตรงนี้ อยากโหลด BitTorrent นะ นะ นี่ครับตรงนี้ครับเนี่ยถ้าผมถ้าเป็นผมนะผมโหลดตรงนี้ ผมจะโหลดตรงนี้ครับกดดาวน์โหลดไป รอสักครู่ครับ อืม นี่ครับ เอา ผมผมมันโหลดเร็วเกินไปอ่ะ มันโหลดใช่ไหมครับถ้าเกิดใคร ไม่มี ไอ ดี เอ็ม ก็มันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับถ้าเกิดใครมี ไอ ดี เอ็ม ก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ ตรงนี้แบบนี้แบบนี้ครับ แล้วก็เปิดเข้าไปโฟลเดอร์ สักครู่สักครู่ แล้วแล้วก็แล้วก็จะเจอคำว่าเนี่ยครับนี่ครับตัวนี้ครับ kritika ดาวน์โหลด เอ เค ที เค เค ที เค ดาวน์โหลดครับผมกดเข้าไปดับเบิลคลิกเข้าไปกดแบบ yes แล้วก็ รอก่อน มันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ ให้คุณเลือกแฟ้มที่คุณจะดาวน์โหลดลงไป แล้วกดสตาร์ทได้เลยครับ พอโหลดเสร็จ พอโหลดเสร็จปุ๊บ เดี๋ยว กดสตาร์ทได้เลย พอโหลดเสร็จ คุณก็เข้าไปแฟ้มที่คุณดาวน์โหลดไว้ ที่คุณลงไว้ครับ นี่ครับ มันก็จะอยู่นะ เอ้ย เออ พอโหลดเสร็จ พอโหลดเสร็จก็ มันก็จะอยู่ในหน้าเดสก์ท็อปเลยนะครับ พอโหลดเสร็จก็จะอยู่ในหน้าเดสก์ท็อปครับผม ให้คุณดับเบิลคลิกเข้าไปได้เลยครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปเสร็จก็ รอมันโหลดสักครู่นึง นี่ครับ เข้าไป yes รอโหลดสักครู่หนึ่ง ถ้าดับเบิลคลิกเข้าไป รอมันโหลด สักครู่ สักครู่ ช้าหน่อย นี่ครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ครับ ของคนที่เพิ่งโหลดมาเล่นใหม่ก็มันจะรอโหลด เอ้ย อันนี้แบบ รอให้มันขึ้นคำว่าเกมสตาร์ทนี่ครับ ตอนแรกมันจะไม่ขึ้น มันจะเป็นสีดำๆอยู่ อันนี้พวกเป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับ เซิร์ฟเวอร์ เอส อี เอ นี้อะไรไม่รู้ อันนี้ก็น่าจะเป็นภาษานะครับ โอเค ถ้าจะเล่นคุณก็เกิดเกมสตาร์ทเกมได้เลยครับ เกมสตาร์ทได้เลย รอโหลดก่อนนะครับ สำหรับคนเพิ่งโหลดใหม่ กดเข้าเกมดูเลยครับ โอเค โหลดง่ายๆ ไม่เยอะหรอกครับ พื้นที่ เป็นเกมแนวโหดๆมันๆนะผม มัน มันอยู่นะครับ เห็นพี่สกิดเขาเล่นอ่ะ ผมเลยเอามาเล่น สกิด